ผิวสวยเปล่งปลั่งเริ่มต้นได้จากการเลือกกินอาหารที่ช่วยต่อสู้กับอนุมูลอิสระทำให้ผิวแข็งแรงและดูมีน้ำมีนวลหรืออาหารที่มีสารอาหารหลากหลายมีวิตามินและแร่ธาตุเยอะเพื่อช่วยให้ระบบต่างๆในร่างกายทำงานได้อย่างสมบูรณ์อาหารที่ช่วยต้านความชราช่วยบำรุงร่างกายของคุณให้เปล่งปลั่งจากภายในมีดังนี้ค่ะมะละกอ ผลไม้ที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระและวิตามิน เช่นวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน K วิตามิน E และวิตามิน B พร้อมด้วยแร่ธาตุหลากหลายชนิด เช่น แคลเซียม โพแทสเซียม แมกนีเซียม ฟอสฟอรัส มีส่วนช่วยในการบำรุงผิวและสุขภาพโดยรวม ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของผิว และลดการเกิดริ้วรอยต่างๆสารต้านอนุมูลอิสระหลากหลายชนิดในมะละกอ ช่วยต่อต้านความเสียหายจากอนุมูลอิสระ และอาจชะลอสัญญาณแห่งวัยมะละกอยังมีเอนไซม์ที่เรียกกันว่าปาเปนที่ให้ประโยชน์ในการต่อต้านการเกิดริ้วรอยโดยการทำงานเป็นสารต้านการอักเสบที่ดีที่สุดชนิดหนึ่งตามธรรมชาติบลูเบอร์รี่อุดมไปด้วยวิตามิน A และวิตามิน C รวมถึงสารต้านอนุมูลอิสระที่เรียกกันว่าแอนโทไซยานินสารต้านอนุมูลอิสระชนิดนี้มีประสิทธิภาพในการช่วยปกป้องผิวจากความเสียหายที่เกิดจากแสงแดด ความเครียด และมลภาวะ โดยควบคุมการตอบสนองต่อการอักเสบ และป้องกันการสูญเสียคอลลาเจนในร่างกายค่ะ ทับทิม ผลไม้รักษาโรคที่ใช้กันมานานหลายศตวรรษ เนื่องจากทับทิมมีวิตามินซีสูง และมีสารต้านอนุมูลอิสระที่มีศักยภาพหลากหลายชนิดทับทิมสามารถช่วยปกป้องร่างกายของเราจากการทำลายของอนุมูลอิสระ และลดระดับการอักเสบในระบบต่างๆของร่างกาย ผลไม้ชนิดนี้ดีต่อสุขภาพหลายอย่างนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีสารประกอบที่เรียกกันว่าพูนิคาลิจิน ที่อาจจะช่วยรักษาคอลลาเจนในผิวหนัง และช่วยชะลอสัญญาณแห่งวัยได้ด้วยค่ะ แอลมอนด์เป็นแหล่งวิตามินอ ีที่ดี ซึ่งสามารถช่วยซ่อมแซมเนื้อเยื่อผิวหนัง ช่วยรักษาความชุ่มชื้นไว้ในผิวหนัง และช่วยปกป้องผิวจากรังสี UV ที่คอยสร้างความเสียหายได้ การกินแอลมอนด์ยังทำให้ร่างกายของเราได้รับกรดไขมันโอเมก้า 3 ที่ช่วยต้านการอักเสบ ช่วยรักษาเกราะป้องกันผิว และน้ำมันเคลือบผิวตามธรรมชาติ ส่งผลทำให้ผิวเปล่งประกายสวยงาม ถั่วเหลืองเป็นพืชที่ให้โปรตีนสูง และมีคุณสมบัติในการทดแทนฮอร์โมนเอสโตรเจนที่ลดลงตามธรรมชาติ ด้วยสารไฟโตอีสโตรเจนในถั่วเหลืองนั้นสามารถที่จะทำหน้าที่เป็นตัวช่วยผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกาย ส่งผลทำให้ปัญหาริ้วรอยลดลง ช่วยทำให้เกิดการผลัดเซลล์ผิว และเร่งกระบวนการสร้างเซลล์ผิวใหม่ ซึ่งทำให้ผิวหน้าของเรานั้นดูอ่อนเยาว์ขึ้น นอกจากนี้ในถั่วเหลืองก็ยังมีวิตามินอ ีที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ช่วยปรับให้ผิวเกิดความสมดุล ช่วยขจัดความมันส่วนเกินบนใบหน้าได้อีกด้วยค่ะ ผักโขมสามารถให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ และผักโขมก็ยังเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยเติมออกซิเจนในร่างกาย นอกจากนี้ก็ยังอุดมไปด้วยวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน E และวิตามิน K แมกนีเซียม เหล็ก ลูทีน รวมทั้งปริมาณวิตามินซีที่สูงในผักใบเขียวชนิดนี้ สามารถช่วยเพิ่มการผลิตคอลลาเจน ส่งผลให้ผิวกระชับและเรียบเนียน นอกจากนี้วิตามิน A ในผักโขมก็ยังช่วยทำให้เส้นผมแข็งแรงและเงางาม ในขณะที่วิตามิน K สามารถช่วยลดการอักเสบในเซลล์ได้ด้วยค่ะ บรอกโคลีถือเป็นอาหารที่ช่วยต้านการอักเสบและต่อต้านการเกิดริ้วรอย ผักชนิดนี้มีสารอาหารมากมาย ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซีและวิตามินเค เส้นใยโฟเลต ลูทีน แคลเซียม และสารต้านอนุมูลอิสระหลากหลายชนิด โดยเฉพาะวิตามินซีในบรอกโคลีสามารถช่วยผลิตคอลลาเจน ซึ่งทำให้ผิวหนังแข็งแรงและมีความยืดหยุ่น อะโวคาโดที่อุดมไปด้วยไขมันดี อีกทั้งกินแล้วยังมีส่วนช่วยต้านอนุมูลอิสระและต้านการอักเสบ นอกจากนั้นอะโวคาโดยังมีวิตามินซีและวิตามินอ ีที่มีส่วนช่วยมอบความชุ่มชื้นให้กับผิว พร้อมเติมคอลลาเจนทำให้ผิวสุขภาพดีได้อีกด้วยค่ะ เนื้อปลาไม่ว่าจะเป็นปลาน้ำจืด หรือปลาน้ำทะเลลึกก็ช่วยชะลอวัยได้ทั้งนั้นนะคะ เนื่องจากในเนื้อปลามีโปรตีนคุณภาพดี มีสารที่อยู่ในกลุ่มโอเมก้า 3 โดยกรดไขมันโอเมก้า 3 ถือเป็นสารสำคัญที่ช่วยบำรุงผิว ช่วยลดความเสียหายของคอลลาเจน และอิลาสติน ช่วยกักเก็บและสร้างความชุ่มชื้นให้กับผิว นอกจากนี้ก็สามารถช่วยหล่อเลี้ยงผิวทำให้ผิวแข็งแรง ส่งผลทำให้เรามีผิวพรรณที่เปล่งปลั่ง มีน้ำมีนวล ในเนื้อปลาก็ยังมีวิตามินดีที่สามารถช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดและ UV ได้ รวมถึงยังสามารถช่วยทำให้เซลล์ผิวเจริญเติบโตได้ดี และช่วยปกป้องผิวจากอนุมูลอิสระได้ด้วยค่ะ ขมิ้นชันมีสารที่สำคัญนั่นคือเคอร์คูมินอยด์ที่เป็นสาร antioxidant ช่วยบำรุงร่างกายและบำรุงผิว ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันการเกิดริ้วรอยก่อนวัย ช่วยปรับสภาพผิวให้แข็งแรง ไม่ให้เกิดการแพ้ง่าย ช่วยลดการอักเสบ รอยดำ รอยแดงต่างๆ นอกจากนี้ก็ยังช่วยฆ่าเชื้อไวรัส ฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ เช่นเชื้อในกลุ่มอีโคไลในลำไส้ ช่วยเพิ่มการทำงานของอินซูลินได้ ส่งผลให้โรคเบาหวาน โรคอ้วน และไขมันในเลือดมีอาการดีขึ้นได้ค่ะ นอกจากอาหารแล้วก็แนะนำให้เปลี่ยนจากเครื่องดื่มหวานๆที่ไม่มีประโยชน์ เป็นเครื่องดื่มที่มาจากพืชผักผลไม้ ซึ่งเป็นแหล่งของสารอาหารที่ดีต่อร่างกายและผิวพรรณของเรา เช่น บีทรูทที่อุดมไปด้วยไนเตรต มีส่วนช่วยในการเพิ่มการไหลเวียนของเลือด ซึ่งหากการไหลเวียนเลือดดีก็จะดีต่อสุขภาพผิว ช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง อีกทั้งบีทรูทนี้ก็ยังช่วยต้านอนุมูลอิสระ นอกจากนั้นยังมีโพแทสเซียม วิตามินซี โฟเลต และไฟเบอร์ที่ดีต่อสุขภาพผิวอีกเช่นเดียวกันค่ะ เกรปฟรุตอุดมไปด้วยไลโคปีนที่มีส่วนช่วยทำให้ผิวเรียบเนียน อีกทั้งวิตามินในเกรปฟรุตยังสามารถช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน เพิ่มความอวบอิ่มและอ่อนนุ่มของผิว ปรับปรุงความยืดหยุ่นของผิว และลดสัญญาณแห่งวัยได้อีกด้วย นอกจากนั้นเกรปฟรุตก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระมาช่วยรักษาการสร้างเม็ดสีผิว และฟื้นฟูผิวที่เสียหาย พร้อมด้วยโพแทสเซียมที่ช่วยทำให้ริ้วรอยเรียบเนียนขึ้น และยังช่วยป้องกันรังสี UV ที่เป็นอันตรายได้อีกเช่นเดียวกันค่ะชาเขียว อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่มีส่วนช่วยต้านการอักเสบ พร้อมกับช่วยทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง ต่อต้านริ้วรอย ความหย่อนคล้อย รอยเหี่ยวย่น รวมถึงช่วยปกป้องผิวรอบดวงตาจากการสร้างเม็ดสี นอกจากนั้นชาเขียวก็ยังช่วยลดการทำลายผิว และชะลอการแก่ตัวของคอลลาเจนได้อีกด้วยค่ะ นมถั่วเหลือง มีส่วนช่วยทำให้ผิวสดใส แต่งตึง และลดเลือนริ้วรอยได้โดยไอโซฟลาโวนในนมถั่วเหลืองยังสามารถช่วยรักษาคอลลาเจน ป้องกันการสลายตัวของคอลลาเจน และช่วยทำให้ผิวกระชับได้อีกด้วย แครอทอุดมไปด้วยลูทีโอลิน มีส่วนช่วยลดการอักเสบ ดีต่อสุขภาพผิว ช่วยทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง โดยนอกจากแครอทจะดีต่อสุขภาพผิวแล้วนะคะ ก็ยังถือว่าดีต่อสุขภาพดวงตาอีกด้วยค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ